เราได้แป้งนะคะที่ยีสต์ทำงานดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหนียวเหนอะหนะแบบนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปปั้นเป็นก้อนๆแล้วนะคะ โดยที่ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ เดี๋ยวจะเอา แป้งโรยลงไปอีกนิดนึง เพราะว่าเขาจะได้ปั้นได้แล้วก็ไม่ติดมืออย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาใส่อันนี้ ซึ้งนะคะ ซึ้ง แล้วก็เมื่อกี้หาไม่เจอว่าจะเอาอะไร ลองก็เลยไปเอาแผ่นฟอยล์มาลองนะคะ เดี๋ยวจะใช้วิธีการ นึ่งเอานะคะ เหมือนขนมสาลี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วว่าเป็นยังไงนี่อ่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วจากเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ย ปั้นเป็นกลมๆ แต่ว่าไซส์ประมาณแค่ ลูกซาลาเปาเล็กๆ แต่ตอนนี้มันเป็นลูกหมั่นโถไปแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้กลายเป็นหมั่นโถไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะทำการอบ ถ้าใครมีเตาอบก็เข้าเตาอบ ถ้าใครไม่มีเตาอบก็วิธีเดียวกับที่ดิฉันจะทำเลย นั่นก็คืออบด้วยเตาแก๊สค่ะ
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せたくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで。
และแล้วนะคะ ขนมปังของเราก็ออกมาแบบนี้ค่ะ เหี่ยวแก่ย่นมากเลยนะคะ แล้วก็ดิฉันใช้เวลาในการ อบนะคะ อันนี้ด้านหลังของมันกรอบแล้วนะ อันนี้กรอบแล้วแหละ เนี่ยฟองอากาศยังอยู่เต็มเลย แต่ว่าข้างในอ่ะ ตรงเนี้ยก็ยังก็พอกินได้แล้วนะ แต่ว่า มันจะนิ่มๆเหมือนซาลาเปา แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อแล้วก็ข้างในก็ลองมันก็คือพอได้อยู่นะ ถ้าจะกินแบบนี้กินได้แต่ว่า ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงพิบ นี่เลยค่ะ วิธีการแก้ปัญหา เอามาจี่ค่ะ เอามาจี่ในกระทะ นะ เอามาจี่ในกระทะดู ให้มันเป็น คืออันนี้ก็ต้องไม่ใช้ไฟแรงมากนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน พอดี เปิดไฟแรงมากเกินไป เราต้องจี่นะคะ จี่ด้วยไฟกลาง ไฟอ่อนนะคะ จี่เมื่อกี้นี่จี่กินไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ ก็ ถือว่าโอเคกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในเลยทีเดียว ถือว่าก็ใช้ได้ แต่นี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ ไม่มีเตาอบ แล้วก็อยากทำขนมปังกินเองนะคะ หลังจากนี้ไปดิฉันก็คงไม่ทำแล้วแหละจนกว่าจะมีเตาอบ เพราะว่าดิฉันอยากได้ขนมปังหน้าตาสวยๆนะเดี๋ยวให้ดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอมันเกรียมๆก็จะเอาขึ้นนะคะอ่ะ เราก็จีไปจีไปนะคะ เดี๋ยวพอมันเกรียมแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ไปบายก่อน ตอนนี้เราก็จี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ก็จะบอกว่าตอนนี้กินได้แล้ว กินได้แล้วแบบจะรู้สึกว่าข้างในไม่มีอะไรที่แบบเป็นแป้งเหมือนแป้งไม่สุกแล้ว นะคะ เราจะบอกเลยว่า เอาจริงๆก็มีความคิดว่าเหมือนกับการกินนานนะเนี่ย <laughs> เหมือนกินนาน หรือว่ากินขนมปังของ นานนั่นแหละ นานที่จะจิ้มกับแกงจิ้มกับอะไรเนี่ยแหละ แต่ก็กินได้แล้วมันก็คือเราทำขนมปัง ถึงแม้ขนมปังมันจะไม่ได้สุกตามที่เราต้องการ แต่ว่าเราก็ยังสามารถเอามา ปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีแก้ปัญหาแล้วก็เอามากินได้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อันนี้ไหม้ไปนิดนึงแล้วก็บีออกมา แม้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นขนมปังเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เนื้อขนมปังเลยแหละนะคะ ก็คือขนมปังนั่นแหละนะคะ บอกว่าถ้ากินตอนนี้กินร้อนๆเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้วกินไปชิ้นหนึ่งชิ้นแบบ ใหญ่ๆขนาดเนี้ย กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว แล้วก็กินขนมอย่างอื่นไปด้วย อิ่มก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไว้ ก็ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยลองกินตอนที่มันเย็นแล้วเนี่ย ถ้าไม่อร่อยก็เอามาอุ่นนะคะ เอามาอุ่นแบบนี้ ก็เอามาอุ่นแบบนี้ กระทะเทฟลอนไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลย ส่วนผสมของในขนมปังนี้ก็ไม่มีน้ำมันเลย ก็คือมีน้ำมีนมมีน้ำตาล มีเกลือ มีแป้งเท่านั้นเองนะคะ เอาละเสร็จเรียบร้อย สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ 7:01 น.ของเช้าวันที่ 17 มกราคม 2564 นะคะ แล้วก็มั่มก็จะให้ดูว่านี่คือขนมปังที่ทำไปเมื่อวาน แล้วก็ด้วยความที่ ใช้ไฟอ่อนตามที่เขาบอก แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง มันก็จะได้แต่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนก็ยังคือสุกแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีเหมือนกับว่าถ้าฉีกออกมาข้างในมันก็จะเป็นแป้งแบบยังดิบๆอยู่อะไรเงี้ย ไม่สุกดี ก็เลยแบบว่ารำคาญ <laughs> เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการเอาไปจี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าก็จะอาจมีไหม้นิดนึง แต่ถามว่ากินได้ไหมอ่ะ ก็กินได้ อ๋อ คือขนมปังนั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยเดี๋ยวต้องไปอุ่น เพราะว่าเมื่อวานที่มั่มกินตอนนั้นอุ่นๆมันอร่อยมากนะคะ ก็คือสรุปว่าขนมปังที่ทำโดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบ สามารถทำได้ไหม ทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึง เนื่องจากว่า ไฟอ่อนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน อันมันใช้ไฟอ่อนเลยจริงๆมันก็เลยอ่อนมากไปหน่อย เพราะฉะนั้นก็คือต้องเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าสมมติว่ามันจะทำวิธีเดิมนะ แต่ว่าถ้าเบื่อแล้วขี้เกียจรอแล้วก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนประมาณว่ากินนาน กินขนมปังนานของอินเดียนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการสรุปเรียบร้อยแล้วว่าเราไม่เสียของที่เราทำนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ